ได้ใดหาย เออ น่ะ ยกแข้ง เออ นั่นนั่นยกแข้งยกขาเนาะ ยกแข้งยกขา หายกะป่อต้องหายป่อลองยกมือหำกำล้อป่อหันดูหันเออ ขึ้นตึกใด สูงหมอกใด สูงขึ้นแถมหน่อยได้ก็หันหันหันรู้ป่อเนี่ยได้รู้เนี่ยถ้าป่อหมอหำซ้ำเนาะ โอ้โหเปิ่นโยคะได้ฤาษีดัดตนก็ได้เนี่ยแข็งแรงขนาดอาบน้ำเย็นมาเจ้าตึงวัน สะอาดนั่นก้อยก้อยก้อยเอามือลง เออ ยกขายกเข่าฮะเนาะได้รู้เนาะอดเอาก้อยๆนวดก้อยๆคืงเดี๋ยวป่อถึงลูกได้ละเนาะ